ฉากสำหรับช่างนะครับ อาจจะเป็นช่างไม้หรือจะเป็นช่างเหล็กอะไรก็ตามนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ Kapro นะครับ Kapro นะครับ รู้สึกจะเป็นแบรนด์อิสราเอลมั้งนะครับ LEDGE-IT Square นะครับ The hottest of squares ฉากที่ร้อนแรงที่สุดอะไรประมาณ 580 บาท อันนี้น่าจะซื้อจาก i2Mart นะครับเป็นฉาก i2Mart หรือว่า Jumbo A ไม่แน่ใจนะ ผมก็ไม่มั่นใจ เป็นฉากสำหรับช่างนะครับ ช่างไม้ช่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมงานเฟอร์นิเจอร์วาง วิธีใช้งานเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นวิดีโอให้ดูอีกทีนึงครับ อันนี้ผมไม่ได้มาใช้ให้ดู ผมแค่มาแนะนำให้ดูนะครับ ว่ามันยังไงอะไรยังไงนะมาดูกัน ตรงนี้จะเป็นฉากสำหรับวัดมุมนะครับ จะไปเรียกว่าเป็นฉากสำหรับงานช่างเนาะมี 10 15 22.5 30 แล้วก็ 45 องศาตามรูที่มีเลย แล้วก็ดึงปลอกออกมาแบบนี้ จะติดๆหน่อยนะ square ตรงนี้นะครับ ต้องลอกออกมาก่อนเนาะจึ๊บนะครับ อันนี้เขาบอกเป็น 353 40เซนติเมตร square นะครับ ดึงออกมาปุ๊บ ตัวของใบวัดนะครับ หรือว่าตัวไม้บรรทัดเนี่ยจะเป็นสเตนเลสแบบแข็งเลยแหละนะ แล้วก็ Kapro เนี่ยจริงๆ คือช่างเขาก็มีใช้งานอยู่แต่เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นฉาก 90 นะครับ แล้วก็จะมีรู mark ไว้เยอะเลยนะ เป็นหน่วยเซนติเมตรเมตริกซ์นะครับ แล้วก็มีวัดมุมด้วย ตามตัวเลขเลยคือเขาจะเสียบแล้วจุดแล้วขีดแล้วก็อะไรของเขาอะนะครับ ด้านนี้ก็เอาไว้แขวนสำหรับเก็บเครื่องมือนะครับ ตัวเลขเป็นสีดำเทาอยู่บนพื้นสีเงิน สะท้อนแสงดีนะครับ แต่เป็นสนิมหรือเปล่าไม่มั่นใจ แล้วก็ทั้งสองฝั่งเลยซ้ายและขวาเป็นเมตริกซ์ทั้งหมดนะครับ เป็นหน่วยเมตริกซ์เซนติเมตรมิลลิเมตรทั้งหมดเลย ไม่มีหน่วย Imperial นะครับ ก็ไทยก็ใช้เป็น Imperial มั่งเมตริกซ์มั่งนะครับ ส่วนด้ามตรงนี้นะครับจะเป็นอลลอยนะครับทำสีส้มแดงมานะยึดไว้แน่นหนาเลย แล้วก็ตัวของ Kapro ตัวนี้นะครับ with Vision เนี่ยนะครับ จะมีเดือยสำหรับดันออกมาเพื่อวางบนไม้เวลาวัดฉากด้วยนะครับ วางแล้วขีดเส้นวัดเนี่ย เดี๋ยวช่างใช้ให้ดูว่าใช้ยังไง เก็บได้แล้วก็เอาออกมาได้ด้วย เป็นเดือยวางแบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นอลลอยทำสีนะครับสเตนเลสหรืออลลอยนี่แหละนะครับ เป็นกลวงๆลดน้ำหนักตรงนี้ก็จับวัดได้นะ เดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่าเวลาช่างเขาใช้เนี่ยเขาใช้มันยังไงนะครับ เนี่ยจะเป็นวิธีเนี่ยเขี่ยออกมาแล้ววางบนไม้แล้วขีดเส้นจุดๆๆนะครับ คุณภาพก็น่าจะดีอยู่แหละนะ นี่คือ Kapro นะครับ ฉาก Carpenter นะครับสำหรับช่างไม้โดยเฉพาะ ย้อนหลังรีวิวดู playlist Hand Tool ครับ Kapro Tools with Vision นะครับ เครื่องมือและวิสัยทัศน์ โมเดล 353 บ๊ายบายครับ